สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้อะไรที่ว่ายากก็กลับกลายเป็นง่ายหมด โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างวิดีโอ ตามจินตนาการที่เราอยากจะให้เป็น วันนี้จะมาขอแนะนำ AI ตัวนี้ที่เคยทำคลิปมาแล้วหลายตอน แล้วก็ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ครูวัยเก๋านะครับ และก็ทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมคลิปกันนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ตัว Google AI Studio ในการสร้างวิดีโอตามจินตนาการที่เราอยากจะได้นะครับ ก่อนอื่น เราก็ไปเข้า Google เนาะ search หาคำว่า ChatGPT ก่อน เพื่อให้เขาเขียนช่วยเขียน prompt ให้หน่อยนะครับช่วยเขียน prompt ให้หน่อยนะครับเข้า ChatGPT คลิกตัวนี้นะครับ ChatGPT อ่าแล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้เป็น step step ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันแบบนี้เลยนะครับ คลิกดำเนินการต่อด้วย Google เลือก Gmail ที่ต้องการ ใครที่ยังไม่เคยสมัครก็สมัครง่ายๆนะครับ ทั้งตัว ChatGPT เองแล้วก็ตัว Google AI อ่าโอเค พิมพ์ password เข้าไปแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าของ ChatGPT อ่าโอ้ขอแนะนำหน่อยปรับปรุงใหม่ อธิบายเกี่ยวกับแชทของเรา โอเค เดี๋ยวเราบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคเนาะเราก็ไปเอา prompt ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราบอกว่าช่วยเขียนเดี๋ยวนะช่วยเขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษเพื่อนำไปทำคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ แปด วินาที คือครูผู้ชายเนี่ยกำลังซ่อมพัดลมนะครับ เมื่อพัดลมหมุนได้ ครูก็จะดีใจที่ทำสำเร็จในรูปแบบนี้ ครูกำลังสอนสอนดีกว่านะ สอน ซ่อมพัดลม ให้นักเรียนดูอ่านะครับ เมื่อพัดลมหมุนได้ครูก็จะดีใจที่ทำสำเร็จอย่างเงี้ยนะแล้วก็ปุ๊บคัดลอกอ่าอาจจะอาจจะเราอาจจะอธิบายยาวไปเนาะหมายถึงว่าเหตุการณ์มันยาวไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับว่าแบบนี้จะได้ไหมนะครับอ่าเราก็ไปวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ Ctrl V อ่าช่วยเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษนี่หน่อย แล้วก็แป๊บเดียวครับ เสร็จละนะครับอ่าโอเค ตลกอบอุ่นจะไม่ต้องเนาะเราบอกเอาแค่นี้แหละ เอาแง่เราก็ไปเข้าอะไรครับ ไปเข้าตัว Google Gemini search หา Google เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า Google AI Studio ตัวนี้ นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าแบบขาวแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้เมื่อเราเข้า Google เอ้ยเราเข้า Gmail อยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปล็อกอินอะไรใหม่เลยนะฮะถ้าเราสมัครเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้ามาให้อัตโนมัตินะ แล้วเราคลิกตัวนี้ Generate Media ครับ เห็นไหมครับ คราวที่แล้วเรา ใช้สร้างรูปภาพใช้ Speed ได้ด้วยนะ ใช้สร้างภาพเรียบร้อยแต่เมื่อเราจะมาตัวนี้ วี โอ อ่าเดี๋ยวเราลบตัวนี้ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อเอามันเก่าทิ้งก่อน เราก็ไปเอา prompt มาใช่ไหม เรา prompt เอาจาก ChatGPT มานะครับ เออ คลิกขวาคัดลอก แล้วเราก็จะมาวางตรงนี้ อืม เดี๋ยวดูนะครับ ภาพที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ เราสามารถที่กำหนด สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก แนวตั้งก็ได้ แนวนอนนี่ แปด วินาทีเนาะ เราให้เจน แปด วินาที จะเอาจำนวนกี่วิดีโอก็ได้ แต่เดี๋ยวมันก็จะเสียเครดิตไปเยอะนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้เขาจะบอกรัน เขาจะใช้เวลากี่วินาทีในการรันให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองดูว่าพร้อมเนี่ย จะใช้เวลากี่นาที ทีนี้เราสามารถแนบรูปภาพไปด้วยก็ได้เนาะ แต่ในนี้เราเอา text ล้วนๆเลย ข้อความล้วนๆเลยในการเจน อ่า ตอนนี้ก็ใช้ สี่สิบ วินาทีละ จะถึง หนึ่ง นาทีไหม นะครับ อ่า เสร็จแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เสร็จแล้ว อ่า แล้วก็ play ดู อ่า <laughs> เห็นไหมมีกองเชียร์ สมมติเราทำในลักษณะของของรายวิชาของเราเนาะ ว่า เอ๊ะ เรากำลังสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วเราก็มาเขียนพร้อม แล้วก็ลองมาทำนี้ สมมติสาขาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ เอ่อ สอนครูนักเรียนนักเรียนคอยเชียร์ อ่า ว่าครูกำลังสอนซ่อมพัดลม <laughs> เราก็มาดาวน์โหลดตัวนี้ นะครับ ปึ๊บ อ่า เราดาวน์โหลดเก็บไว้ เราก็สามารถที่จะทำเป็นภาพต่อเนื่องได้นะครับ เราเขียนพร้อมต่อเป็นเรื่องเป็นเรื่องได้เลย นะ ทีนี้เราเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วยเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษ อ่า เราโอเค เรารู้นะ เราจะไปอวกาศกันเลยนะครับ เราจะสร้างภาพ เราจินตนาการว่าเราอยากจะได้ รูปนักบินอวกาศเนี่ยเดินอยู่บนพื้นผิว ดวงจันทร์นะ เราไปหารูปไม่ได้ เราบอก ChatGPT ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยเขียนพร้อมภาษาอังกฤษ อ่า สไตล์ realistic ก็คือสไตล์เหมือนจริงเนาะ แล้วก็โอเค ลองดูนะครับว่าอันนี้จะได้อย่างไร อ่า นะครับ เราบอกว่า ช่วยเขียน prompt ภาษาอังกฤษเพื่อนำไปทำคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ แปด วินาที เป็นนักบินอวกาศกำลังเดินอยู่บนผิวดวงจันทร์ และเดินหันหน้าเข้ามาหากล้องในรูปแบบ realistic รูปแบบเสมือนจริง อ่า เราได้ละ มีธงชาติไหม เออ มีไหม มีไหมเอา มี มีธงชาติประเทศไทย เอ่อ และ มียาน อวกาศ อยู่ ด้านหลังด้วย อ่า ChatGPT เขาก็จะแนะนำเรานะครับพอเขาแนะนำเสร็จเราก็เอาก็ได้ อ่า เราก็เดี๋ยวเขาก็จะเขียน prompt ให้เราใหม่อ่า เห็นไหมครับ โดยระบุให้มีธงชาติประเทศไทยและยานอวกาศอยู่ด้านหลังด้วย โอเค อ่า เราได้ละ เตรียมตัว เดี๋ยวดูผลงานการสร้างของผู้กำกับ <laughs> เราทำตัวเองเป็นผู้กำกับเลยนะ สามารถที่จะสร้างวิดีโอสร้างภาพยนตร์สั้นได้ เจ๋งมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ลบ prompt ตัวนี้ออกก่อนนะทำแถบคลุมแล้วก็กด delete ไป นะ ก็จะว่างเปล่านะครับ generate your video ตัวนี้ เราก็คลิก Ctrl V เอา prompt ใหม่ที่เราทำนั้นมาใส่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะโอ้แต่ถ้าเป็น วี โอ สาม ต้องเสียเงินเนาะ แล้วจะ สุดยอดมากๆ อ่า อันนี้เอาแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ อ่า เราคลิกที่ run นะครับ เมื่อกี้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เนาะ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวดูภาพนี้เห็นไหม เจนฟรีด้วยง่ายด้วยแล้วออกมาสวยสมจริงนะ เราสามารถที่จะเขียนให้ ChatGPT เขียน prompt เป็นตอนตอนตอน แล้วนำมารวมกัน เป็นวิดีโอหนึ่งเรื่องได้เลย โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ ตอนนี้เราใช้เวลาไป สามสิบ วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยว รอดูผลงานการสร้างของผู้กำกับใหญ่ ครูวัยเก๋า <laughs> แล้วก็ผองเพื่อนที่กำลังจะเอาอันนี้ไปประยุกต์ใช้กันนะครับ มาแล้ว ตอนนี้ สี่สิบห้า วินะครับ ถึงหนึ่งนาทีไหม โอ้โห ไม่ถึงหนึ่งนาทีอีกแล้ว โอ้โห สุดยอด นี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห เพดูครับ เพดู นี่กำลังเดินเข้ามาหากล้อง มียานอวกาศ มีธงชาติ นี่ใครจะทำภาพแบบนี้ได้ล่ะ นอกจาก AI ดาวน์โหลดเก็บไว้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาดูผลงานการสร้าง ของครูวัยเก๋ากันนะครับคลิกดูนะดูตัวเต็มนะ ดูอันแรกก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวดูก็ได้นะครับปึ๊บ แตนแตน นะครับ รูปแรก วิดีโอแรกที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ อ่า มายัง โอเคฮะ เนี่ยเราไปต่อต่อได้นะ อ่า ตอนแรกโอเคเรากำลังซ่อมอันนี้ แล้วเราเอานี่เป็นกำลังซ่อมก็ได้นะครับ กำลังซ่อม อืม เดี๋ยวดูนะครับ ที่เราสามารถกำหนดรายละเอียดของตัวละครก็ได้นะ นี่นะ โอ้โห กองเชียร์สนับสนุน พอสนับสนุนเสร็จเป็นไงล่ะ ดีใจเสร็จแล้ว อะไรเงี้ยนะครับ เอาไปประกอบรายวิชาของเราได้เลย <laughs> โอเค อีกอันหนึ่งนะที่เราทำไว้นะเดี๋ยวดูให้ครบยานอวกาศดู นะครับปึ๊บ นี่มาแล้ว ยานอวกาศของเรา มีธงชาติ มียานอวกาศอยู่ข้างหลัง กำลังเดินอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์และหันหน้าเข้ามาหากล้อง นี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอดนะ เราเรา เราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้กัน อ่า โอเคนะครับ เราเอาอันนี้ไปประยุกต์ใช้ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว เป็นโอแนวไหนก็ได้ที่เราชอบ จินตนาการไป เดี๋ยวผมลองเจนเป็นแนวตั้งดูนะครับ เจนเป็นแนวตั้ง เก้าต่อสิบหก ดูนะ ผมคลิกหลังนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ไปโชว์ใน Reel ใน YouTube Short นะครับ หรือใน TikTok อะไรก็ว่าไปนะครับ Generate Video Appear Shortly โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ สามสิบวิละ รวดเร็วมากนะครับ โอ้หา AI ที่จะเจนภาพได้เร็วอย่างนี้แล้วก็สวยนี้ค่อนข้างจะยากเลยนะเดี๋ยวนี้ นะครับ มาแล้วปึ๊บ แนวตั้งอ่ะแนวอ้าวมาได้ไม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงๆ โอ้โห มาแล้วนะครับดูนะครับ เดี๋ยวเราขยายเต็มหน้าจอดู อืมเพ ว้า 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 โอเคเราเราโหลดเก็บไว้เอาเดี๋ยวเอาไปใช้กันอ่า เป็นไงบ้างครับ อืสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้ทำเพิ่มเติมมาให้เป็นพิเศษสำหรับชาว เอฟ ซี เลยนะครับ ก็โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ